ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พบกับเนยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะเปิดคลิปมาแปลกๆ เอ้ย มีแต่งนงแต่งหน้านะคะค่ะเนยจะไปงานกฐินไทยที่เยอรมันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปด้วยนะคะ ว่างานเป็นอะไรยังไง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้เนยขอแต่งหน้าก่อนเพราะว่าสายมากแล้ว เดี๋ยวพี่สาวจะมารับนะคะ แล้วก็แต่งหน้าไปด้วยกันเม้ามอย chit chat นู่นนั่นนี่นะคะ อัปเดตชีวิตของเนยนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ นี่เนยก็แต่งหน้าได้มาแบบเกือบจะเสร็จแล้วตั้งแต่ต่อขนตามาทุกคน คือมันง่ายมากเว้ยแบบจะทำอะไรก็แบบง่ายไปหมดอะแต่งหน้าแบบแป๊บๆก็แบบเสร็จแล้ว ก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าเนยย้ายมาอยู่ที่เยอรมันนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่เยอรมันนะคะ ทุกคนอยู่บาเยิร์นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่มาประมาณจะ3 เดือนแล้วทุกคนก็คือย้ายมาเกือบจะ3 เดือนแล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่ก็หลายคนก็รู้แล้วนะคะ อัปเดตชีวิตก็ช่วงนี้ก็ไม่อะไรค่ะ ทุกคนก็คือทำงานทำงานนอนทำงานนอน แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว แต่ก็มันไม่ได้หนาวแบบจนทนไม่ได้อะ get ไหมมันก็มีหนาวอะมันก็หนาวแต่ว่ามันไม่ได้หนาวเหมือนตอนอยู่ไทยอะแบบเสื้อกันนงกันหนาวอะไรเขาดี มันไม่เหมือนที่บ้านเราแบบบางทีเสื้อแขนยาว มันก็แขนยาวก็จริง แต่มันไม่ได้แบบรองรับในความหนาวอะไรขนาดนั้น แต่นี้ก็คือ เหมือนเขาทำมาเพื่อเนี่ยคือแบบเพื่อแบบให้แบบไม่หนาวอะ่ะ แล้วก็มันมีไฮซุงในห้องนอนเออมันก็เลยอุ่นนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า1 องศา2 องศา-3 องศา มันไม่ได้หนาวจนแบบอ๋อไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอีดอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบก็อยู่ได้ แต่งหน้าไปวัดก็เออเบาๆ เดี๋ยวพระใจแตกถุยแค่คิดก็บาปแล้ว ก็มีหลายคนอยากจะถามเรื่องผู้ฝรั่งเป็นยังไง ก็ตั้งแต่ในมาอยู่มาทุกคนเนยเคยเดทกับผู้ชาย อุ้ย เคยเดทกับผู้ชายมาประมาณ3 ถึง 4 คนนะคะ3-4 คนก็ แต่ไม่ใช่เยอรมันแท้แบบ ก็มีเยอรมันอยู่ก็มีตุรกี เออ กูมาอยู่เยอรมันแต่กูเดทกับผู้ตุรกี ตุรกี แล้วก็ลูกครึ่งอิตาลี เยอรมัน แล้วก็ผู้อังกฤษ อันนี้อังกฤษ แล้วก็เยอรมัน อันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตชีวิตหรืออัปเดตผู้ชาย ผู้ตุรกีใช่ไหมทุกคน เคยนัดเดทกันครั้งหนึ่งไปกินกาแฟกันนู่นนั่นนี่ใช่ปะแล้วทีเนี้ยรอบสองก็นัดอีกไม่มาจ้ะ เทฉันจ้ะผู้ตุรกี เรียกคู่มาก แต่ว่าสูงแบบสไตล์แบบแขกอะ get feel ไหมเข้มเข้มสูงสูงๆ อายุแบบเท่าๆกันกับนายนะ22น่ารักแต่นางขี้เล่นแต่แบบนัดเราไม่มาก็ไงจ้าก็ thank you next จ้าก็แบบถัดไปจ้ะแต่รอ สูง 192 เซนนะ สูงหล่อมาก แต่ว่า นิสัยมันไม่ได้ไง คือแบบนัดผู้สาวมาเดท แต่มึงไม่มาก็คือเป็นอะไรที่เรียกคู่ลากมูกจริง ๆ นะทุกคน ผู้อังกฤษ ผู้อังกฤษนิสัยดีมาก แบบให้เกียรติมากนางเป็นเชฟ นางแบบผู้ดีอังกฤษอะทุกคน คือแบบ feel แบบ เออ กูไม่เคยเจอผู้ชายแบบเขาให้เกียรติเราอะเวลาพูดอะไรเงี้ยนางไม่แตะเนื้อต้องตัวเราเลย แล้วแบบนางน่ารักนาง cute มาก แต่ว่านางแบบเตี้ยแบบสูงแบบเท่าๆกันกับเนยเนยก็เลยโอ๊ย มันไม่ชอบผู้ชายแบบเตี้ยกว่าหรือเท่ากันนะทุกคนมันดูแบบว่าก็คือ get ไหมว่ากูใหญ่แล้วกูสั่นเท่าควาย แล้วผัวกูจะมาตัวเล็กเท่ากูไม่ได้ เพราะว่าแบบมันจะดูแบบถึกทึนเกินไปเออแล้วแบบ นางแบบนิสัยดีดีมาก ให้เกียรติพูดคุยอะไรน่าลงน่ารักแล้วก็คือแบบกูก็คิดในใจแล้วคนที่เหี้ยแบบกูมันจะไปเหมาะกับคนดีได้ยังไง เราอะมันคนเหี้ยไง เรามันคนเหี้ยเราก็ต้อง มันบ่ได้ไงเขาสงสารเขาอะให้เขาไปเจออนาคตที่ดี แต่ว่าหล่อไหมก็คือหล่อหล่อมาก ผู้ชายฝรั่งก็คือหล่อแทบจะหล่อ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 หมดทุกคนน่ะเพราะว่าแบบ ไม่รู้ดิ ก็หล่ออะเออ <laughs> ก็หล่อ อิตาลีเยอรมันนางแบบตามตื้อในมันแบบเป็นอาทิตย์อะทุกคนแบบอยากเจออยากเจออยากเจอเป็นอาทิตย์แล้วเนยก็แบบเออไม่ค่อยตอบแชทนางอะไรเงี้ยไม่ค่อยตอบไม่ค่อยนู่นนั่นนี่ จนแบบมาเจอกันจริง ๆ หน้าตาก็ดีนะสูง180แต่แบบเนยไม่ค่อยชอบนิสัยยังไงก็ไม่รู้อะเพราะว่าวันนั้นอะที่ว่าไปกินข้าวด้วยกันใช่ไหมมีฝรั่งที่เป็นนางเหมือนนางเคยไปอยู่ไทยแล้วนางพูดไทยได้แล้วนางเห็นเนย นางก็เลยพูดแบบว่า เอ้ยอะไรเงี้ยคนไทยเหรออะไรเงี้ยนางเอาผ้าห่มมาให้แล้วก็เออแล้วก็เลยดีใจเออฝรั่งพูดไทยได้พูดเก่งมากผู้หญิงคนนั้นก็เลยแบบเออ ฉันเป็นคนไทยนู่นนั่นนี่คุยกันแล้วแบบผู้ที่ไปด้วยใช่ไหมผู้เยอรมันอิตาลีก็เลยแบบฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะแบบเออเขามาพูดกับเธออะไรนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยเนยก็เลยแบบเอ้าทำไมอะก็คนแบบเออก็คุยกันคนก็แบบ friendly อะเข้าใจไหมทุกคนคือแบบเขาก็มาทักทายอะไรปกตินู่นนั่นนี่นางก็แบบไม่โอเคแล้วไปเดทใช่ไหมสั่งแค่กาแฟมาตัวเองกินกาแฟแล้วให้เนยกินข้าวทุกคนแปลกไหมคือมึงมาดินเนอร์มากินข้าวด้วยกัน มึงก็ต้องแบบกินด้วยกันกับกูไหมแล้วแบบมานั่งมองกูกินข้าวอีดอกแล้วกูจะเขินไหมอีเหี้ย นั่นแหละก็เลยไม่โอเคอ่ะแบบมารยาททางสังคมมันบ่ได้อ่ะมันไม่ได้เรื่องนะทุกคนแต่ว่า มันไม่โอเค แล้วก็คนเยอรมันตอนนี้ที่คุยอยู่ ตอนแรกอ่ะ คือแบบไม่ค่อยชอบหนุ่มเยอรมันเท่าไหร่นะเอาจริง ๆ เพราะว่า ยังไงอ่ะเนยไม่ค่อยชอบอ่ะเนยไม่ค่อยชอบสไตล์แบบคนเยอรมันสไตล์คนเยอรมันนะหมายถึงเขาจะผมน้อยๆหัวทองๆตาฟ้าๆอะไรเงี้ย ซึ่งสไตล์นี้ก็คือชอบคนแบบแนวอาหรับแนวแขกแบบคึมคึมคึมเข้มเข้มดุดุดันดัน พูดแล้วมันก็ฟินไงเออแต่ว่าคนเนี้ยเขาก็คือหน้าเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้เยอรมันจ๋าขนาดนั้นแล้วก็นิสัยก็ดีนะคะมีการงานอะไรดีก็เลยคุยกันอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ตัดสินอะไรใครยังไงแล้วก็ฉันก็ลืมอีกผู้คนนึงผู้สโลวาเกีย ฉันไปเดทกับผู้สโลวาเกียมา แล้วเท่มากแล้วนางเป็นแรปเปอร์อ้าย get ไหม นางเป็นแรปเปอร์แล้วแบบฉันชอบผู้ชายที่แบบว่าแต่งตัวแบบ bad bad อะชอบผู้ชายสไตล์ bad bad อะว่า bad ทั้งนิสัย bad ทั้งหน้าตาอีเหี้ยแต่ว่าฉันชอบอะยิ่งยิ่งเร็วยิ่งอยากได้ยิ่งเร็วยิ่งอยากได้ แล้วก็แบบคุยกันมานานแล้วนะกับคนสโลวาเกียก็คือเป็นเดือนแล้วอะแต่ว่านางอะมาบอกว่า นางคิดกับเราแค่เพื่อนไม่ได้แบบ ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นอกหักนิดนึง <laughs> เป็นไร move on ต่อไปนะคะหาใหม่นะคะหาใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม <laughs> ก็นี่แหละอัปเดตเรื่องผู้ชายนู่นนั่นนี่เพราะว่าสาวเอเชียที่มาอยู่เนี่ยทุกคนคือเขตที่เนยอยู่นะไม่ค่อยมีคนเอเชีย get ไหมแล้วมันเหมือนของหายาก เหมือนของหายากก็เลยแบบตัวเด่นอะเป็นตัวเต็งอะ <laughs> พูดง่ายๆว่าเป็นตัวเต็ง <laughs> เธอต้องเอาแป้งใส่ผมนะทุกคนเพราะผมมันมันแต่เพิ่งสระไปเองนะเมื่อวาน เป็นแบบเอเชียสาวเอเชียใครๆก็อยากคุยด้วยทุกคนเรามันตัวเต็ง เราอย่าไปแคร์แบบอ๋อผู้ไม่เอาผู้ไม่เทอย่าไปแคร์ใครเชิดใส่เลยค่ะเพราะว่าเขาคือนักล่า get ไหมเราก็ต้องแบบเป็นเจ้ากวางน้อยให้เขาได้ล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ากวางน้อยก็นั่งให้แงกแงกอยู่หลายวันอยู่นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้เม้ามอย chit chat ตลกโปกฮาไปทุกคนเดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็อะไรรอพี่สาวมารับก่อนนะไว้เจอกันนะคะทุกคน ก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะทุกคนนี่มากับมาดามจอยดอยแลนด์เหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ
คนละ ไปยังก็แตกสวดสวดไปตะมวนแท้ไปเอาบุญไปเอาบุญพี่น้องเดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะเอาบุญที่แท้จริง
เอาไปเอาบุญ
ยาย
ฮะ
ไปเอาบุญที่แท้จริง
มันพอได้เปิดหมอลำไปเนาะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศหน้างาน นะคะ จะเป็นบรรยากาศในงานนะ เป็นบรรยากาศข้างในนะ คือโรงทานส้มตำนะคะ
ตำ
เจียวบองพอ
ส้มตำแสบบ่แสบเบิ่งแม่ค้าโลดว่า แซ่บไปกิน แซ่บไปกิน แม่ค้าก็แสบแล้ว
ไก่บ่ไก่ก็มากินตำบักฮง กูละเงิดกูละเงิดกูละเงิด
ไปใส่กระบอก ไปใส่กระบอกไปใส่กระบอก
ตำบักฮงเหมือนลูกชิ้นปิ้ง
อุ้ยสวดสวดใส่กันบ่ได้บ่
แซ่บ
เร็วเด้อ
แซ่บเวอร์ แซ่บหลายแซ่บแฮงแซ่บเวอร์เตี๋ยวค่ะทุกคนอุ้ยของกินเยอะมากก๋วยเตี๋ยวส้มตำอุ้ยเยอะแยะมากมายเนี่ยมาซื้ออันนี้นะคะอยู่ของพี่เขาทั้งหมดเนี่ยน่าประมาณ30หรือเท่าไหร่นี่แหละแต่พี่เขาให้เนยแค่20ยูโรเองทุกคนใจดีมากใจดี
งานบุญไง
โล50ก่อนนะ
อันนี้17.50
โอเคค่ะ อันนี้บุญวายความบุญวายจงบังเกิด คือมาทำบุญจริง ๆ นะคะ มาทำบุญจริง ๆ มาทำบุญจริง
อันนี้ก็ซื้อบ่
ๆ บอของฟรีเพิ่นแถม
โอ้ เอามาแถมทุกกันเลยนะ
อาคิว พกฟรีนะคะ ขวดกระป๋องที่สองแล้ว อันนี้มาซื้อของ
หมดไปแล้วค่ะ
หมดไปเท่าไหร่คะวันนี้
300 กว่า
300ค่ะ10,000กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยก็10,000กว่าบาท ทุกคนซื้อของเยอะมากแล้วก็นานๆที เราจะได้แบบมาซื้ออะไรอย่างนี้ไง เราก็เลยซื้อไปก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหน จะสั่งแต่ Amazon หรืออะไรเงี้ยมันก็บ่ได้อ่ะมันบ่ได้ไง เราก็ต้องซื้อไปขนมไทย
ถ้าหน้าร้อนก็อยู่ฟ้าไทยแหละ เป็นแบบเดียว
ใครไม่ตบมือขอให้แฟนไม่รัก
ตอนมากับตำบักฮวง ตอนกลับกับตำบักฮวง ถ้าเป็นไดกับตำบักฮวงเดี๋ยวนะ ฮะ
มันคงมันแพงต้องกิน
กินแล้วกลุ่มบ่ ฝรั่งกินนั่น ก๋วยจับ ตะสะออน
ก๋วยเตี๋ยว กินโชว์ eating โชว์
แล้วนะคะ ดูของ ของเยอะมาก กลับแล้วนะคะ ทุกคนออกมาแล้ว โอ้ยวันนี้สนุกแล้วก็ได้บุญ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เงินคือ <laughs> หมดไปหลายแสน
เบิ้งเบิ้งเนี้ยกิน
<laughs> หมดไปน่าจะหลายพันอยู่นะคะ นานๆทีมันมีมาขายแล้วก็ต้องซื้อไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้จะไปสั่งไปซื้อที่ไหน แล้วก็สั่งมันก็เสียค่าส่งเมื่อนี้โอ้ยแล้วบางวันสันโอ้มีแต่ผู้รอๆผัวเขาทั้งนั้นหาซุปเนาะมันนี่ <laughs> ดีนะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกก็คือสนุกนะคะ เหมือนได้กลับมาบ้าน เหมือนได้อยู่บ้าน บ่แม่นยังไปหอดก็กินแต่ตำบักหุ่งไปถึงก็ส้มตำส้มตำส้มตำ อย่างเดียว เพราะมะละกอแพงมากโลละ7 ออย ตายเนี่ย บ้านข่อยหน่วยละ10 บาท